ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบ LE Link นะครับ เป็น OBD สำหรับ Nissan Leaf นะครับ อันนี้ผมเสียบไปละ เดี๋ยวจะดูว่ามันแสดงค่าอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มันจะเป็น คล้ายๆเป็นบลูทูธนะครับ ซึ่งต้องใช้ตัวนี้โดยเฉพาะ นะครับ ใช้กับแอป Leaf Spy นะครับ ก็แอป Leaf Spy เนี่ยมันจะราคาประมาณ 600 บาท นะครับใน App Store สำหรับใครที่ใช้ iPhone มันก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆ เกี่ยวกับ ตัวรถบอกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คไปแล้วเนี่ย มันจะเจอเรื่องของสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาไล่รีเซ็ตผ่านพวก High Volt Battery Pairing Tool นะครับ ตอนนี้ก็รอของอยู่ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันดูว่ามันจะสามารถรีเซ็ต ปัญหาเหล่านี้ต่างๆ ได้ไหม คือตอนนี้รถนะครับมันเปลี่ยนแบตแล้วก็จริง แต่ว่ามันจะวิ่งด้วยความเร็วที่เป็น limit ประมาณ 30 40 ไม่เกินนี้นะครับ ก็คือวิ่งได้แต่ว่าเขาจะจำกัดความเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจาก รีเซ็ตไปแล้วจะ เป็นยังไงจะใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค